สวัสดีครับ วันนี้ เพิ่งวิ่ง Zwift เสร็จนะครับ 10 กิโลเช้านะครับ ช่วงนี้ล็อคดาวน์ สวนสาธารณะนะครับ <coughs> บึง ทุกที่ครับปิดหมดนะฮะโควิดนะครับ ก็วิ่งในบ้าน นะฮะสายพาน Zwift นะครับ ไปดูได้นะฮะผมลง ไว้มีอยู่ 2-3 คลิปนะฮะแนะนำขออนุญาตนะครับ <coughs> ร้อนพอสมควรเลย วันนี้พูดเรื่องอะไร ไม่ได้พูดนานแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ อย่างแรกนะฮะ Run to go นะครับนะฮะน้อง ร้าน Run to go นะครับ ที่อุดรนะฮะอันนี้ส่งมาให้นะครับ ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ เป็นยอดใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับFree belt นะครับของ Compressport นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ <coughs> นะฮะ วิธีสวมใส่นะครับ ก็นี่นะฮะเอาแบบ นะครับ ตากล้อง กิติมศักดิ์มาช่วยนะครับ ลูกสาวนะครับ ก็เป็น อีก เข็มขัดหนึ่งนะฮะสายคาดเอวอีกรูปแบบหนึ่ง และตอนนี้เป็นที่ชื่นชอบของผมนะฮะเพราะอะไรเดี๋ยวมาว่ากัน อันนี้มีหลายรูปแบบนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบที่คุ้นเคยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมา compare กันเลยนะฮะไว้บล็อกหน้านะครับ แล้วก็จะมี รุ่นหนึ่งนะครับ มีหลายรุ่นเลยฮะนะครับ เจ้าพ่ออุปกรณ์ครับฝีเท้าไม่เท่าไหร่ อุปกรณ์ต้องมาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมชอบอันนี้เพราะว่า ลึกฮะขออนุญาตนะครับต้องย่อนิดหนึ่ง มันลึกดี นะครับ จะมีหลายรูปแบบตื้นลึก อันนี้ลึกแล้วก็ ช่องเก็บเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ก็มีอยู่แค่3ช่องนะครับ3ช่องใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ว่า ลึกดีฮะแล้วเวลาเราสวมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับรัดกับตัวเราเนี่ยนะครับ กระชับฮะกระชับแล้วไม่มีหล่นหาย มีรุ่นหนึ่งครับ ยี่ห้อหนึ่งที่ แบต GoPro ผม หายเลยนะครับ เด้งหลุดหายไปเลยATM นะครับ ข้อดีของอันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมชอบก็คือลึกดีนะฮะแล้วก็ สวมใส่กระชับไม่ต้องกลัวที่ว่าจะ เด้งนะครับ ของ สัมภาระข้างในจะเด้งหลุดกระเด็นขึ้นมานะครับ ไม่มีนะฮะไม่มีเด้งขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่ก็มีพวกกุญแจ โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ใช้มือถือ นะฮะมือถือนะครับกุญแจรถนะฮะแล้วก็จะมีขวดน้ำนะครับนะฮะขวดน้ำอย่างนี้ยังใช้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะโอ้นี่นะครับ สอดเข้าไปในนี้เลยนะฮะเดี๋ยวนะครับ ใส่ได้สบายเลย นะครับไม่เด้งด้วยนะฮะแต่นี่ผมเวอร์ไปนิดนึงปกติก็ไม่พกอยู่แล้วจะมี เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะมีรูปแบบนี้นะครับนี่นะฮะขวดน้ำนี่นะครับนี่นะครับผมจะแช่แข็งไว้เลยนะฮะ นะครับ ครับพวกสายเทรลจะคุ้นเคยกันนะฮะพกพาสะดวกครับแล้วก็จะสวมใส่เข้าไปมันลึกฮะลึกดีนะครับนี่อยู่แบบ ล่างเลยนะฮะบางรุ่นเนี่ย จะตื้นปากจะตื้นเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยบางทีมันก็เหลื่อมออกมาบางทีก็อาจจะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมถนัดพอได้นี้แล้วเนี่ยผมถนัดเลยนะครับ รู้เลยว่า ประทับใจนะฮะสวมใส่แล้วมั่นใจในการวิ่งของเราว่าอุปกรณ์ที่เรา ใส่เข้าไปข้างในเนี่ยนะครับมันจะไม่เด้งออกมานะครับก็นอกจากน้ำแล้วก็มีเจลนะฮะที่ใส่กันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ Run2go นะครับช้าหน่อยนะครับกว่าจะเคลียร์งานนะครับอันนี้ก็จะมีที่สวม bib ด้วยนะฮะ นะครับ ที่ใส่ bib ผมชอบ แบบที่ห้อย bib แบบนี้นะครับ เพราะว่า หลักๆเลยเนี่ยสองอย่างด้วยกัน เข็มหมุดนะครับผมเป็นคนกลัวเข็มหมุดแล้วกลัวที่มันจะ เคยโดนปักครับแล้วไม่ค่อย เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับข้อที่สองก็คือเสื้อเนี่ย เสื้อเราสวยๆ จิ้มไอ้เจ้าไอ้นี่เข้าไปเนี่ยบางที ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับก็จะเป็นขุยออกมาได้นะครับเวลาแกะเวลาสวม เสียบไอ้เจ้าเข็มนะครับ มันก็จะเป็นขุยเป็นอะไรนะฮะและข้อที่3ก็คือเวลาวิ่งเนี่ยผมเป็นคนที่วิ่งแล้ว posture ผมเนี่ยแขนผมจะ เข้าด้านในอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นบางทีก็จะเสียดสีกับไอ้เจ้า bib ก็เลยมาไว้ข้างล่างนี้นะฮะแต่ก่อนนี้จะไว้ข้างๆนี้เลยด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ดูแล้วไม่ค่อยสุภาพก็เลยมันไม่เห็นไม่ค่อยชัดเจนก็เลยมาไว้ ตรง ด้านหน้านะครับ ข้อดีอีกการหนึ่งอันนี้นะครับก็คืออันนี้ก็มีใส่โพลได้นะฮะผมจะใช้ไว้ใส่ไอตัว เป็นตัวเซลฟี่ไม้เซลฟี่ผมนะครับผมจะมี2อันด้วยกันผมก็จะใส่ เวลาถ่ายไปแต่เวลาวิ่งรายการจริงๆผมไม่ใช้นะครับไม่ได้ใส่แต่เวลาซ้อมวิ่งเนี่ยวิ่งเบาๆนะครับวิ่งชิวๆเนี่ยผมก็จะใส่ไว้ด้านหลังเนี่ยก็กระชับดีนะแล้วไม่หลุดด้วยนะครับไม้เซลฟี่จะเป็นเซลฟี่ที่ปรับได้นะครับ <coughs> ก็ไว้ เอามา เป็น ที่ สวมใส่ตรงนี้นะครับ เรื่องของกันน้ำไม่กันเท่าไหร่นะฮะเหงื่อนะครับเหงื่อชุ่มพอสมควรนะครับแล้วผมมีคนที่เหงื่อเยอะพอสมควรแต่เขาก็ กระชับดีนะฮะแล้วก็ วัสดุนะครับของ Compressport ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวครับ นี่ฮะ ยี่ห้อนะครับพอใช้ไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ เริ่มจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกรอบอ่ะนะครับเช่นเดียวกันกับนี่ฮะกางเกงผมโทษนะฮะกางเกงก็ นะฮะยี่ห้อก็จะกรอบตัวหนังสือจะกรอบแล้วก็จะค่อยๆหลุดหายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยี่ห้อก็เป็นธรรมดาโลโก้นะฮะแต่สำคัญที่อุปกรณ์เป็นหลักนะครับตัวนี้ก็แนะนำนะฮะแล้วแต่ใครชอบนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะของผมเนี่ยผมชอบที่ว่า1ลึกดีนะครับ ใส่ของได้เยอะมากเยอะมากๆเลยนะครับเยอะจริงๆเยอะกว่าเข็มขัดทั่วๆไป แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงหลังเนี่ยผมหันมาใช้แบบสวมแบบนี้เนื่องจากเจ้าตัวพลาสติกเนี่ย ใช้ไปนานๆเนี่ยกรอบแล้วก็แตก เจ้าตัวซิปโดนเหงื่อบ่อยๆติดครับนะฮะ ก็เลยหาทางเลือก แบบ free belt อย่างเงี้ยนะฮะก็คือสอดพวกอุปกรณ์พวก accessory ของเราเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเสื้อกันฝนยังใส่ได้เลยนะครับอัดเข้าไปม้วนเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับด้านหลังเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ผมใส่ในเต็มที่เยอะเยอะเยอะจริงๆฮะเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวไว้วันหน้า จะมาลองcompare ดู ทั้งหมดเนี่ยนะครับดูว่าใส่อะไรได้บ้างอะไรยังไงนะครับก็ ขอบพระคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Run2go วันนี้ freebelt pro นะครับนะฮะ นะฮะ เป็น ไม่มีตะเข็บนะฮะ Ultra Light เป็น Mesh นะฮะวัสดุเขานะครับระบายดี นะฮะแต่เสียอย่างเดียวอย่างที่บอกนะครับก็คือนี่ฮะเริ่มถ้าดูใกล้ๆนะฮะ จะเริ่ม แตกนะครับอีกอันหนึ่งสำคัญก็คือ ตินิดนึงก็คือ ปากช่องเก็บเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคือมันเวลาเราวิ่งเนี่ยนะครับแล้วเราอยากจะเอาของเนี่ยบางทีมันควานหายากเหมือนกันมันหาไม่เจอไอ้ไม่แน่ใจว่า บางทีล้วงเข้าไปเนี่ยปรากฏเข้าไปถึงข้างในเลยคือด้านในสุด นะครับไม่ใช่ตัวปากกระเป๋านะครับมันเพราะฉะนั้นอยากจะให้แบบมี แลนด์มาร์กอะไรสักนิดนึง ไว้ดึงออกมาไว้ดึงว่านี่นะเป็นทางเปิดเป็นทาง ปากของกระเป๋านะครับมัน เวลาวิ่งเนี่ย มันต้องรวดเร็วนะฮะแล้วบางทีกว่าจะควานหาเนี่ยมัน ยากนิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้ว ก็ คุ้มฮะนะฮะแล้วก็เหมาะ กับราคาที่เขาตั้งไว้นะฮะ1,600 บาทนะครับนะฮะแต่นี้ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ขอบพระคุณ Run2go นะครับที่ ส่งอันนี้มาให้นะครับมอบให้เลยนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับ วันนี้นะครับ free belt Pro Compressport มาแบบ บ้านๆเลยครับวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับเพิ่งเสร็จจาก Zwift เลย ก็ พยายาม หาอะไรทำนะฮะหาอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิ่งนะครับผู้ที่กำลังออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับมีสายพานมีหรือจะเดินภายในหมู่บ้านก็ได้นะครับออกมา ออกกำลังกายนะครับสร้างภูมิต้านทานอย่าไป เครียดนะครับ เดี๋ยวเราก็ผ่านพ้นเจ้าโควิดไปได้ นะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมนะฮะกด subscribe กดไลค์นะครับ ช้าหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับ ยุ่งนิดนึงนะครับแต่ก็ มีออกกำลังกายเป็นบางเวลา Zwift เจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ